สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันนะฮะกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาพระผงของขวัญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้พุทธาภิเษกถึงเก้าวาระครับมีทั้งธรรมอุทยานและพระธาตุหมื่นหินหลวงปู่ครับแล้ววาระท้ายๆก็พุทธาภิเษกที่วัดพระธาตุพนมมหาวรวิหารครับนะวันนี้ครับมีแบ่งปันครับพี่รุ่นนี้ฮะ วันนี้ครับเป็นรายการลุ้นถึงสี่พิมพ์ครับ นะครับมีพิมพ์หลังเตารีดมีเตารีดมีอาพิมพ์เปิดโลกนะครับมาให้พี่ได้ลุ้นกันนะครับวันนี้ครับผมจะมีลังแกะนะครับหนึ่งลังนะครับและก็ลังนะครับให้พี่ๆไปลุ้นเองหนึ่งลังครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่นะฮะเดี๋ยวผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเขียนเลขให้นะครับหนึ่งถึงร้อยนะผมจะแบ่งแยกเลยอันนี้เปิดเองอันนี้ลุ้นนะครับ นะครับหนึ่งถึงร้อยพี่ๆสามารถเลือกเลขมาได้เลยนะครับ นะฮะสามารถเลือกเลขมาได้เลยนะครับนะผมขอเปิดนะครับรายการลุ้นผมขอเปิดเป็นคู่นะครับรายการลุ้นผมเปิดขอเปิดเป็นคู่ครับคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเฉลี่ยแล้วองค์ละร้อยครับนะฮะคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทครับนะเฉลี่ยแล้วองค์ละร้อยครับพี่ชายนะครับนี่ฮะเดี๋ยวลองเลือกกันดูนะครับนะเท่ากันเลยนะครับหรือรายการแกะแล้วก็เท่ากันนะครับแต่อยู่ที่พี่อยากเอาไปลุ้นนะครับเอาไปลุ้นได้ราคาเท่ากันแต่ส่วนรายการที่เปิดนะครับก็ขึ้นอยู่กับอ่าเลขโค้ดและก็รายการนะครับเดี๋ยวพี่ๆไปลุ้นกันทีนึงครับนะส่วนนี่ครับผมขอยกคู่เดียวครับนะคู่สองร้อยห้าสิบบาทเองเฉลี่ยองค์ละร้อยนะพี่นะเดี๋ยววันนี้ครับขออนุญาตนะครับมาแกะลังนะฮะที่เปิดวันนี้ก่อนนะครับนี่ฮะ เพิ่งมาเลยครับพุทธาภิเษกเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี่ครับเดินทางมาถึงผมเมื่อวานนี้เลยครับ นะครับตอนเย็นเลยแล้วก็มาไลฟ์ตอนเช้าวันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ นะฮะ เปิดแบ่งปันให้พี่ถูกครับนะพี่พี่ท่านใดสนใจสิบลุ้นนะครับแถมให้สองเหมือนเดิมฮะ สิบลุ้นแถมให้สองครับเหมือนเดิมฮะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะครับด้านไหนด้านหน้าเอ่ยนะครับ นะครับนะเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับแต่ อี พี เช้านี้ยี่สิบรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกดูราคาเท่ากันพี่แต่ถ้าเลขสวยรายการรายการเปิดโลกนี้ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนิดเดียวนะครับส่วนพี่สนใจไปลุ้นเองนะเหมือนเดิมครับพี่นะครับ นี่ฮะ พี่สนใจสนใจลุ้นเองก็ตามที่ผมแจ้งได้เลยนะครับ นะครับขอลุ้นนะครับผมขอเป็นคู่พี่คู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกจะมาเปิดกันเลยแล้วกันนะฮะเช้านี้จะเปิดให้ทั้งสิบห้าองค์เนาะนะครับสักสิบห้าองค์แล้วกันนะครับ ส่วนลังนี้นะครับส่วนลังนี้เดี๋ยวน้องไปเขียนเลขหนึ่งถึงร้อยให้นะครับเดี๋ยวน้องไปเขียนเลขหนึ่งถึงร้อยให้ครับ มาครับเริ่มจากรายการแรกครับ นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับรุ่นนี้มีสี่พิมพ์นะครับเดี๋ยวผมนะครับให้ดูกันคร่าวๆครับนี่ นะครับจะมีเตารีดแล้วก็มีนี่ฮะ มีพิมพ์เนี้ยมีสี่พิมพ์นะพี่นะครับมีสี่พิมพ์นะฮะผมให้ดู นะครับลุ้นเม็ดยานี่ครับโอ้ลุ้นหลายรายการนะครับเปิดโลกนะครับ เยอะมากพี่เนี่ยเตารีดหลังยันพิมพ์เปิดโลก นะครับแล้วก็มีเตาอ่าพระรอดนะครับพระรอดหลังยันนะครับ นะครับมีพระรอดด้วยนะครับนะ นี่ฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับรายการแรกกันเลยครับ โอ้โหรายการแรกเปิดมาเป็นพิมพ์เปิดโลกครับ นะฮะพระรายการแรกเปิดมาพิมพ์เปิดโลกครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จบางขุนพรหมฮะจีวรหลวงปู่ศิลาครับ นี่ฮะพิมพ์เปิดโลกรายการนี้โค้ดทองเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์สามครับ นะครับพิมพ์เปิดโลกผมขอแบ่งปันที่สองร้อยนะครับ พิมพ์เปิดโลกของผมขอแบ่งปันที่สองร้อยนะพี่นะ นะครับหรือถ้าพี่รุ่นเองนะครับนะไปรุ่นเองได้ครับคู่ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับเปิดแบ่งปันครับสิบรุ่นแถมให้สองครับโอ้โห มากันต่อครับ รายการที่สองมากันต่อครับพิมพ์เปิดโลกครับรายการนี้ นะครับรายการนี้เนื้ออิฐพระธาตุพนมนะครับคุกผงไม้ขนุนครับนี่ครับไม้มงคลผสมแร่แก๊สสิทธิ์แม่น้ำโขงครับ นี่ฮะโคศิลานะครับรายการนี้ รายการนี้โคศิลานะครับ ขอดูเลขโค้ดเบอร์หน่อยฮะ รายการนี้โค้ดศิลาครับนะเก็บได้เก็บนะพี่นะถ้าพี่ท่านใดสนใจเลี่ยมนะครับแจ้งได้นะครับเลี่ยมเพียงหกสิบบาทเท่านั้น นะครับเลี่ยมเพียงหกสิบบาทครับผมส่งเลี่ยมให้ได้องค์นี้เลขโค้ดเบอร์สี่แปดสี่ครับนะโค้ดศิลาครับรายการที่สองครับองค์ละสองร้อยบาทนะครับสำหรับรายการนี้นะครับรายการเปิดโลกครับพิมพ์เปิดโลกนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไป รายการที่สาม รายการที่สามเปิดออกมาครับรายการนี้พิมพ์เตารีดครับ รายการนี้พิมพ์เตารีดครับเป็นเนื้อขาวสมเด็จเกศชโยครับผสมผงสมเด็จขุนอาบางขุนพรหมครับจีวรหลวงปู่ทิมจีวรหลวงปู่ถินครับโคดหินนะครับพิมพ์หลังยันนะครับนี่โอ้โห นี่หลังยันนะไม่ซ้ำกับรุ่นก่อนนะพี่นะ นี่ฮะ รายการนี้เป็นหลังยันนะครับ เลขคุณเบอร์สองห้าเก้าครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับนี่ นี่ฮะเอาไปพี่ชายนะครับ ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สี่ รายการที่สี่เปิดออกมาครับรายการนี้เนื้อชมพูนุชคุกผงตะไบทองครับโรยผงเก่าโบสถ์โบราณครับ โค้ดศิลาครับเลขโค้ดนัมเบอร์นะครับหมายเลข นี่นะ เลข code number หมายเลขสามสี่สองครับโค้ดศิลาครับ เนี่ย โอ้โหนะเอาไปสองร้อยบาทพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปครับรายการที่ห้าครับ นะยังไม่เจอพิมพ์พันรอดนะ รายการที่ห้าเปิดออกมาโอ้โหพิมพ์เปิดโลกครับ รายการที่ห้าพิมพ์เปิดโลกเนื้อผงหยกร้อยแปดมหามงคลครับ เนื้อผงหยกร้อยแปดมหามงคลนี่ เลข code number หนึ่งเก้าศูนย์ครับ นะฮะเลข code number หนึ่งเก้าศูนย์โค้ดเงินครับ นี่ครับเอาไปสองร้อยบาทนะครับนะเอาไปสองร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับสองร้อยบาทจับคู่ได้เลยครับ นะคู่สามร้อยห้าสิบนะครับถ้าเป็นเหรียญกลม นะครับถ้าเป็นแบบกลมนะ แต่เป็นรุ่นเองนะรุ่นคู่สองร้อยห้าสิบพอครับนะฮะเขาเรียกองค์ละร้อยครับ ต่อมาครับรายการนี้เนื้อก้นคกเลยครับมหามวลสารบ้านเชียงครับ นะครับรายการนี้รุ่นตะกรุดทองคำด้วยครับนะฮะ เลข code number นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อก้นคกครับมวลสารมหาบ้านเชียงครับ มาตรการนี้ มองไม่เห็นนะ น่าจะสี่สี่แปดนะพี่นะประมาณสี่เก้าแปดสี่สี่สี่เลย สี่เก้าสี่แล้วพี่นะครับ นี่ครับเอาไปครับพี่ชายรายการนี้ก้นคกรายการนี้สวยมากเลยพี่นะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ร้อยห้าสิบบาทจับคู่ได้นี่ครับ จับคู่ได้สองร้อยห้าสิบครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับ โอ้โหรายการเจ็ดเปิดมาองค์นี้สวยครับ เนื้อผงสบู่เลือดครับผงทองยอดพระธาตุพนมครับ นี่ฮะรายการยอดนิยมเลยนะ กับรุ่นที่ผ่านมานี่ครับ เนื้อผงอิฐผสมทองฮะทองพระธาตุเนี่ย ต่อโค้ดรวยครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับนะต่อโค้ดรวยเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดสองครับ นี่ฮะเอาไปครับสองร้อยบาทนะครับนะแบบกลมนะครับ ไปกันต่อลุยกันต่อกับรายการถัดไปครับรายการที่แปด รายการที่แปดครับมา สวยๆเลยครับรายการที่แปดครับรายการเดิมครับ นี่ฮะ ด้านหน้าสวยๆครับพี่ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งห้าครับพี่นะครับ รายการที่แปดนะครับสองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบได้เลยนะครับ ไปต่อรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับโอ้โหเนื้อก้นคมมหามวลสารพระธาตุพนมพิมพ์ นะครับเปิดโลกครับโค้ดรวยครับนี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยเนื้อเงินคกพิมพ์เปิดโลกครับ รายการที่เก้าครับนี่ฮะสองร้อยบาทนะครับ ไปกันต่อลุยกันต่อกับรายการถัดไปครับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบเปิดมาพิมพ์เปิดโลกแล้วครับ นี่ฮะโรยพลอยครับ นี่ฮะสบู่เลือดคู่ผงใบลานเก่า อ๋อผงใบลาน เลข code number นี่ครับหมายเลขหกศูนย์สองครับโค้ดโรยครับ เลข code number หกศูนย์สองนี่ครับรายการที่สิบนะครับ สองร้อยบาทนะครับ เฮ้ยพิมพ์พระรอดยังไม่เจอเลยนะพี่นะ <laughs> ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดเปิดออกมาครับรายการนี้ฮะ เนื้อผงว่านพญาไก่แดงครับ เนื้อผงว่านพญาไก่แดงครับเลข code number นะครับสามเจ็ดสี่ครับ นี่ครับร้อยห้าสิบบาทจับคู่สองร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะเนื้อผงว่านพญาไก่แดงครับ ต่อมาครับสี่องค์สุดท้ายนะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสอง รายการที่สองเปิดมาพิมพ์พระรอดครับนี่พิมพ์พระรอด นะครับสวยๆเลยว้าว นี่พิมพ์พระรอดก็สวยนะ นี่ฮะพิมพ์พระรอดโคศิลาครับเรียกคนเบอร์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ฮะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ครับพิมพ์พระรอดนะครับรายการที่สิบสองนะครับร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะพิมพ์พระรอดนะครับ จับคู่ได้คู่สองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสามเปิดมาพิมพ์เตารีดครับ พิมพ์หลังเตารีดครับเรือรายการนี้เนื้อน้ำตาลคุกแร่เหล็กนะพี่ นะครับ เลขโค้ดเบอร์ห้าสี่ศูนย์ครับคุกแร่เหล็กนะพี่เงินครับ นี่ครับเอาไปพี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับจับคู่สองร้อยห้าสิบนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสี่ฮะ สิบสี่เปิดมาพิมพ์พระรอดครับ สิบสี่เปิดมาพิมพ์พระรอดครับ นะฮะ เลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดสี่ครับนะสองเจ็ดห้านะครับนี่ ใช่ไหมพี่ นะครับสองเจ็ดห้านี่ครับพิมพ์พระรอดนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการสุดท้ายครับ อี พี เช้านี้ รายการที่ สิบห้าครับนะรายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาครับ เลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดหนึ่งครับสองเจ็ดหนึ่งครับนะครับนะครับเนื้อเทาผงกสิณไฟหลวงปู่สวงครับโรยแรกการสิทธิ์ครับโค้ดสอรอครับนะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์สองสองเจ็ดหนึ่งฮะนี่ฮะเอาไปร้อยห้าสิบบาทพี่ชายนะครับสำหรับ อี พี เช้านี้นะครับแบ่งปันเบาครับชอบถูกใจรายการไหนเลือกกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ